กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงได้เดินทางมาติดตามกับคุณแม่หนุ่มเนาะครับผม ซึ่งได้ยินกิตติศักดิ์เพิ่นว่า ตั้งแต่มาอยู่นี่ ถูกเลขทุกงวดครับผม
มีตั้งแต่อันนั่นกำลังวันซื่อๆ
บ่แม่นว่า
จับกำลังวัน
เพิ่งมาอยู่ได้ครับท่านผู้ชมอยู่มาแล้วสิบเจ็ดปี แสดงว่าต้องถูกไปแล้ว สิบเจ็ดปีต้องอยู่ประมาณจักเท่าไรงวดแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้บอกว่าถือคือกันครับมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้ได้เดินทางมาติดตามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมฝ่ายทางจังหวัดอุบลเนาะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองเอามาพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมพอเที่ยงจะ มาติดตามกับคุณแม่หนุ่มเอาไปฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะไปครับไปเบิ่งพร้อมๆกันว่า งวดนี้คุณแม่หนุ่มเพิ่นให้ตัวใดเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแน่ครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับคุณแม่หนุ่มบาทกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บคุณแม่หนมสวัสดีครับผม
แต่ว่านั่น
ค่ะคุณแม่หนูคือจั่งได้ยินข่าวว่ามาอยู่นี่สิบเจ็ดปีแล้วบ่คะ
ค่ะ
ถูกเลขทุกงวด
ก็ถูกอยู่ ถูกแน่ซุงวดล่ะคันห่าห่าลางเที่ยอั่นคันมันบ่ คันมันได้เครื่องค่ามันมันก็บ่อั่น นั่นน่ะเนาะคันมัน ห่าลางเที่ยคันมันบ่บ่ได้เครื่องค่าคันมันบ่อั้นบ่หยังนี่ก็ ดังไปจักหน่อยคันลางเที่ยก็
<laughs> ดังไปจักหน่อยน้อยซ้ำไหน น้อยจนฮอดหูลูกหลานคนละเนาะ จนได้มาหาคนละ
เออ
งวดที่ผ่านมาถือบ่ครับ
อ่าถูกอยู่เดะล่ะ
โอ้โชคดีอยู่เห็นบ่
เออถูกทั้งบนทั้งล่างตั่วแม่นผู้ใดแหน่ผู้ถูกฮอดโต๊ดก็มีตั่ว
ว่า อืม
แต่ว่างวดนี้มักมักเลขติดห้าติดสองอืม
มักเลขติด
ผม
หือ
ห้าติดสอง
ติดห้า มักติดห้าติดสอง
อืม
เลขห้ากับเลขสอง เป็นแบบเป็นคล้ายๆเอ่อแบบว่ามักเลขห้ากับเลขสองแต่ว่าบ่บ่บ่แม่นเลขคู่สองห้าจั่งซี้แม่นบ่คะ
สองห้าก็มักอยู่
โอ้สองห้า
น่าน
เออก็ยังว่าเออ
ก็มัก
<laughs> สองหากับมาก
อืม
ที่ว่าคุณแม่ถูกทุกงวดนี่มาอยู่นี่สิบเจ็ดปีถูกทุกงวดอ่าได้จากความฝันหรือว่าได้จากหยังคะ
บ่ได้ฝันเดะมีแต่เบิ่งเลขกำกำลังวัน
โอ้คุณแม่จะเป็นเลขกำลังวัน
เออบ่ เออบ่บ่ได้บ่ได้ฝันเดะ
ได้รางวัลนี่เป็นเป็นเป็นรางวัลใดคะ
เลขกำลังวันเลขกำลังวัน
กำลังวันพวกเจ้าสิบ่รู้จัก
รางวัล เลขกำลัง
เด็กเด็กกำลัง
ดอก
วัน
วันคือ
สมมุติว่าวันนี้ตัวใดมันสิเด่นตัวใดมันสิอยู่หน้าตัวใดมันสิอยู่หลังจั่งซี้แหม
เออครับ
มือมือสิออกนั่น
เออ
เลขมือสิออก
นั่นล่ะ
วันจันทร์
วัน
เออ
อังคารพุธพฤหัสนี่แหละเนาะครับเนาะ
วันที่เท่านั้นเท่านี้
ว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าคุณยายเพิ่น จับเลขแม่น
ครับ
คำนวณเลขแม่นคำนวณกำลัง
ครับแม่นแม่นแม่น
แมน
วันแม่น
ครับคุณพ่อ
แมน
กะว่าตัวนี้ละสิมาว่าซั่นมันก็มาอีหลีจังซี่เนาะ
โอ้ครับครับครับ บอกให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับเป็นจั่งใดต่อครับคุณแม่
งวดนี้
งวดนี้นะครับ
เออ
งวดนี้มักหากับสองบ่
ค่ะ
คันให้จับคู่จับคู่ให้จักสองคู่ได้เป็นหยังคุณยาย
ว่าก็สิจับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ไปจั่งซี้แหล้ว
ฮะ
ห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าหนึ่ง
เออคันได้จับคู่
ห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าหนึ่งห้าสองบ่คะ
เออ แต่ว่าแม่นี่มัก มักเลขติดห้า
อืม
ก็คือก็ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้า ห้าสี่ ห้าเก้า ไปจั่งซี้แหม คือมักเลขติดห้า
โอ้มักเลขหาอยู่
วิ่งห้า ติดห้าวิ่งห้า
แต่ที่เน้นๆคือหาหนึ่งกับหาสอง
อืม
เน้นๆ
จ้ะ
คุณแม่อิหยังนะคะหนูขออนุญาตถามค่ะ
มักหาหนึ่งกับหาสองเด้อครับท่านผู้ชม
คุณยายหนมบ่
อืม
คุณยายหนมครับ
เพิ่นไป
แม่หนมก็ได้ครับ
อือ
อ๋อแม่นมนะคะ
ครับ
โอ้คุณแม่งวดที่ผ่านมานี่เข้าสามตัวเลยเป็นบ่ครับ
ได้โต๊ดตั่ว บ่ตรงเดะงวดที่ผ่านมาหั้น
โอ้บ่ตรงเป๊ะได้
สามตัวน่ะ
มัน
เออได้
เขาโทษ
บ่ตรงก็ถือว่าเข้าสามตัวเนาะพ่อเฮงเนาะ
แล้วทีจั่ง
เขาสามตัวครับ
แล้วจั่งมาตัด จั่งไปถูกเบิดเทิงบนเทิงล่างเนาะ
โอ
จั่ง้แพ้เพิ่นอยู่ตั่ว
ย
เพิ่นได้บักสองแสน
<laughs> นี่บอกผู้โชคดีอีกผู้หนึงอยู่ข้างๆว่าเรื่องนี่ตัวจัดว่าแต่พี่น้อง <laughs> พ่อเฮงนี่ตัวมันมีโชคมีลาภงวดที่ผ่านมา
แพ้เพิ่นอยู่ตั่ว แต่ว่าเพิ่นเล่นหนัก
ได้ยินข่าวอยู่
พวกข้อยหั้นบ่เล่นหนัก พวกข้อยแม่ยิงเนาะ บ่เล่นหนัก
เสียงยายค่อยๆ
<laughs>
บ่แห้งๆให้เด้อคุณยายเด้อ
พวกข้อยแม่ยิงเนาะ บ่พากันเล่นหนัก บ่คือซุมผู้ชาย ซุมผู้ชายเล่นหนัก
โอ้
<laughs>
แต่ว่าก็มีชาวบ้านเพิ่นเพิ่นได้กับคุณแม่อยู่เด้เนาะ
ก็ได้ซุม ซุมเล่นนำกันนี่แหล้ว
อื
ก็ก็บ่ได้ไปเว้าหั้นเว้านี่ล่ะเนาะ
อ
ของคนบ่
ค่ะ
บ่หนีจากเรือนเนาะ
ก็เอาเอาแต่ผู้ใดมักนำกันจังซี่แม่นบ่ที่มาคุยมาหยังกันจังซี่เนาะก็เว้าสู่กันฟัง
เออ เออมาเล่นนำกันก็สุมหัวเว้ากันจั่งซี้ล่ะ
พี่น้องมาซื้อข้าวซื้อของมานั่งคุยกันเล่นก็โชคดีไปนำกัน
คันเขาเจ้า อั่น เข้ามาซื้อของโทมซื้อจั่งซี้เขาเจ้าก็ซื้อนำ
ค่ะ
อืม
ไอ้ผองเมียต่อคิดนั่นบ่ถูกเลขจักเที่ย มื้อนั้นมาเล่นอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ซื้อนำยายกันนะเนาะ ปีใหม่เนาะ เพิ่นถูกเทิงโต๊ดเทิงเต็งตั่ว
นั่นแหละเพิ่นได้โชคเนาะยาย
โอ้ยเนาะ
ห้าหางหกหางหัวขวัญกันมาซั้น
ค่ะ
อือ บัดทีนี้ซื้อผู้ละสิบบาทเดะ เออ บัดทีนี้เพิ่นเคยซื้อแต่สิบบาท
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นเลยมาซื้อสามสิบคูณสามสิบ ถูกสี่หางห้าหาง บัดทีนี้ตัวตรงมันก็ถูกสามสิบบาทบ่ของเลาก็ดาย
ค่ะ โอ
โอ
ม่วน
โอ้
้
กุบ
โชค้ดีเนาะปีใหม่แล้ว
เออได้เงินใส่ปีใหม่อยู่นี่บ่แม่นน้อยนะ
อื ม
ค่ะ มีโชคมีลาภกับยาย
ก็ ก็แสดงว่าคุณแม่เราเป็นคนมีโชคมีมีลาภแบ่งปันให้
ถูกกันจ้า
เอออั่นฝากจั่งใดจั่งฝาก
ทุกคนอยู่เรื่อยเนาะ
อั่น เป็นตาอยากหัว อั่น ไอ้ผองแหม เมียเฒ่าคิดแหม
ค่ะ
บ่เคยซื้อเลขจักเที่ยมาอยู่นำ นำนี่มาซื้อนำกันนี่แหม หมายถึงว่าซื้อนำกันนี่แหม บัดมื้อนั้นมาซื้อนำยายลองเบิ่งกันน่ะว่าซั้นว่า
ดวงเข้ากันเด้แม่
เออ จั่งใดจั่ง อั่น มาซื้อแหมถูกสามหางสี่หางมันแหม
ค่ะ ค่ะ
เออ
เทิงล่างเทิงบนเทิงโต๊ดเทิงเต็ง <chuckles>
<laughs> โอ้ยครบเครื่องเลยเนาะ
ครบเครื่องเลย
ครบชุด
บัดตัวตรงเพิ่นไปซื้อ สิบคูณสิบ ตั่ว บัด อั่น ติดโต๊ดอะ สามสิบคูณสามสิบ จั่งว่าพากันหัวขวัญกันน่ะ
ค่ะ
<chuckles>
โอ้จังสี่ตัวละครับ ถึงว่าคุณแม่ได้มาสามตัวถึงจะบ่ตรง แต่ว่าก็ถือว่าเขาทั้งสามตัวบางคนเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็หมุนไปหมุนมาจังซี่นะครับท่านผู้ชมจับหมุนไปหมุนมาก็ปรากฏว่ามันเนียงไปเนียงมาเข้าทั้งสามตัวตรงๆก็มีครับแล้วแต่โชควาสนาเนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็เป็นคนที่มอบโชคให้ชาวบ้านหรือว่าให้ท่านผู้ชมแฟนช่องนี่แหละครับยังช่องพอแห้งลุงเรื่องนี่ก็จะมาสัมภาษณ์จะเรื่อยเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็บ่พลาดละครับเฮาก็จะมาถามไว้เขาเรื่องอะไรบัดนี้
ของน้องหวนเพิ่นได้ตัวใดแหน่บุ
งวดนี้แม่แม่ได้ตัวใดแน่
ได้ส่ำนี้เดะ แต่ว่าฮอดมื้อจักสิแม่นเบิ่งอีกก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ
อาจสิมีเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
ก็เปลี่ยนไปแหน่ แต่ว่าก็บ่ถิ้มสองถิ้มห้าคือเก่า
โอ
บ่ทิมสองทิม้ห้าก็มีห้ากับสองคือเก่า
เออ
สองกับห้า
แสดงว่าบ่บ่เปลี่ยนปานใดเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่บ่เปลี่ยนอาจสิเพิ่มเติมแต่หั้นบ่เปลี่ยนแม่นบ่
ก็ โอ้ครับบ่บ่เปลี่ยนดอกคือ
อืม
อย่างแท้ก็เพิ่มเนาะ
ครับผม
เออ อย่างแท้ก็เพิ่มเท่านั้น
บัดที่นี่ตัวเลขที่คุณยายเน้นๆนี่คือสิแม่นตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บ่คะ
เออ นี่ล่ะ
เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะคุณยายยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
โอ
โอ้นี่เด้อเลขแม่นมครับท่านผู้ชม
้ หาหนึ่งหาสอง
แต่ว่าแต่ว่าโดยที่ว่าถ้าถ้ามื้อที่ตัวเลขของคุณแม่จะแบบแน่นอนมั่นใจก็คือก่อนก่อนเลขออกมื้อหนึ่งแม่นบ่คะ
แล้วล่ะเดะ
ก่อนเลขออกนี่สิสิสิมีเน้นอีกความมั่นใจอาจสิเป็นคู่นี้เลย
ผักกาด นี่นี่ถ้าเบิ่งวันที่อีกตั่ว
หรืออาจสิเป็นเพิ่มเติมมาก็มีแม่นบ่คุณแม่
<chuckles> เออ
แต่ว่าก็เชื่อแน่อยู่ว่า
แต่ว่าเพิ่ม
บ่ว่าผู้ใดก็สิบ่ซื้อดอกคู่เดียว
ส่วนมากส่วนมากก็มีแต่เพิ่ม เออ
อืม
ส่วนมากก็เพิ่ม
ต้องมีสองคู่สามคู่ขึ้นไปล่ะ
เออส่วนมากก็
เนาะ
อืม
เพิ่มอยู่นี่คือกัน
บ่มีผู้ใดเล่นหางเดียวพอรอดอก
เพิ่มอีกแหน่เพิ่นว่า คันห่าลางเที่ย สมมุติว่าจั่งซี้เราทุ่ม เราทุ่มห่าลางเทื่อเนาะ คันบ่ได้พั้นไปได้ตัวรองจั่งซี้เนาะ ห่าลางเทื่อนั่นแหมเออเจ้าเคยเป็นบ่
อ๋อแม่นครับแม่นแม่น แม่น
เออของข้อย
โอ
ของข้อยก็เคยเป็น
้
บางเทื่อตัวเราเน้นคักๆก็บ่มามาตัวรองซ้ำ
คือกัน เออ ห่าลางเที่ยก็เจอจังจังคือกันล่ะตัวเน้น
อา
เออ ห่าลางเที่ยก็ไปเจอตัวรอง โอ๊ย คันแม่นถูกตัวนี้กูคือสิได้หลายเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs>
แม่นไปถูกตัวกัน
เออ
อืม
อ่าคุณคุณแม่หนมครับผมอันที่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับว่าคุณแม่มักเลขตัวใดแห้งที่สุดสองตัวนี่ครับ
นี่บ่สองตัวนี้มักเท่ากันเดะ
ครับ
ห้าหนึ่งห้าสอง
โอ้มักทอกัน
มักทอกันเลยระหว่างหาหนึ่งกับหาสองนี่มักทอกันเลยนะ
อืมบ่มีตัวพิเศษเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บ่อันนี้มักเท่ากันเดะห้าหนึ่งห้าสอง
มักคือกันทั้งหาหนึ่งหาสองนะคะ
เด่นหาแห้ง
คันบ่ออกตัวนี้ก็ฟ้าวออกตัวนี้ คิดว่านะ อือ ก็เลยซื้อลัดไว้เลย คันบ่ออกตัวนี้ก็ฟ้าวตัวนี้ เพราะว่ามัก มักห้า
มักหา
คันเว้า เว้าง่ายมักห้า
ถ้าแม่ให้ถามอีกแม่สามตัวบ่ได้บ่งวด
บ่เดะว่าทัน <chuckles>
บ่ทันได้บ่
บ่ทันได้มีเวลาฮอดสิกรองสิหยัง
แต่ว่าปกตินี่สามเอ่อจากที่คุณแม่เล่นเลขมาสามตัวนี้ได้บ่อยบ่คะ
ก็สองเดือนสามเดือนก็เข้าเที่ยหนึ่งอยู่เดะล่ะ
อื
โอ้แต่ว่าส่วนมากก็คือจะเป็นเลขสองตัว
ม
อืม
อืม
คันยามถูกก็ว่ามันทุกงวดแหล้วเทิงข้างล่างข้างบนมันคล้องจองกันอยู่พอปานนั้นก็ถูกอยู่พอปานนั้นเดะ
ครับ โอ
จักงวดว่างหั้นยังบ่เป็นตาถูกเนาะ
้
ยังมาถูก โอ๊ย ข้อยซะมาสูนแท้ ข้อยซะมามักเลขติดศูนย์แท้ <laughs> เจ้ามาเนาะ <laughs> ข้อยสูน
<laughs>
<laughs> ผู้ใดก็สูน ข้อยซะมามักเลขติดศูนย์แท้ ออกมาแม่มันศูนย์เบิดโอโลด
อืม แสดงว่าเป็นคนมีเส้นมีมีโชคมีลาภถ้าแบ่งปันให้ชาวบ้านจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างบางคนเห็นบ่ที่คุณแม่เพิ่นว่า
บัด บัดทีนี้ข้อยคือบ่สูน
บ่ศูนย์ก็แสดงว่าบ่มีศูนย์ตัวซั่นน่ะเนาะ
อื้อ งวดนี้ข้อยเพิ่นบ่สูน ข้อยเลยมักห้า ข้อยมักไปเบิดฮอดห้าสามพู้นเนาะ
อืมมักหลักห้ากับหลักสองเลย
อืม
อืม
แต่ว่าตัวตัวที่มาประกบ
แต่ว่าหลักห้านี่สิมักหลาย
อืม
มักแรงเลยหลักห้า
อืมบ่บ่มีศูนย์ก็แสดงว่าคงต้องเป็นสองตัวนี้ค่ะที่คุณแม่ให้มาเพราะว่าเพราะว่าคันคุณแม่ศูนย์ก็ต้องมีศูนย์
นี่นะครับแนวทางของคุณยายแม่แดง งวดนี้จะเน้นให้ห้าสองกับห้าหนึ่งนะครับ
<laughs>
ห้าสองกับห้า
แต่ว่าคุณแม่ให้มามีห้า
มื้อมื้อนั้นเพิ่น เพิ่นมา อั่น เล่นนำข้อย อั่น พากัน ซะมา
ท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวเลขของคุณแม่หนุ่มเนาะครับผม คุณแม่มาอยู่นี่แหละสิบเจ็ดปีครับถ้าจะถามว่าถือจักงวด นับบ่ถ้วนครับท่านผู้ชมถือแทบทุกงวด ทุกงวดเลยล่ะตามที่เพิ่นว่านี่เนาะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็บางคนที่บ่เคยถือเลขเลยมาหาคุณแม่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะก็ได้สามตัวตรงๆโตดๆทั้งล่างทั้งบนจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าคุณแม่ที่เป็นคนมีโชคมีดวง
แต่ว่า แต่ว่าบอกบอกได้คำเดียวว่า
เราแบ่งปันให้ชาวบ้านอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เงิน
ครับผมเอา
เงินเดือน อบต.
ท่านใดชื่นชอบก็คุณแม่ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมตัวเลขก็มีเท่านี้ครับผม
อย่า อย่ามาใกล้
ใกล้ดอกเงินเดือน
ก็คือหาหนึ่งหาสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เงินเดือนอบต. อย่ามาใกล้
หลักหมื่นนี่ย่อมา
หาหนึ่งหา
เอออย่า
ใกล้เลย
สองเลขสามตัวคุณแม่บอกว่ายังพอได้ได้ครับผมเนาะเอาพอเที่ยงกะให้ท่านผู้ชมเบิ่งแค่เป็นแนวทางเด้อครับให้ทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเองครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับมันหมานกันสุขสุขคนครับผมไปละครับพุ่นนะ
มาใกล้
เงินเดือนข้าราชการ
คนมาขายกะมาซื้อของกะหลายครับผม
จบปอตรีมา